เอาเอาไหมพี่ว่าไง
โหลโหลรถผมแรงไหมครับ
มามันต้องลองสักเสาแล้วแหละ อาร์ สามสิบห้า ปะทะ อาร์ สามสิบห้า ครับ อาร์ สามสิบห้า ครับผม มาเลยครับ โอ้โหออกตัวก็แบบกินขาดแล้วแต่ไม่รู้ว่าเวลาจะดีหรือเปล่านะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel CoNela วันนี้เราอยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer ครับในวันนี้ครับท่านผู้ชมผมก็จะมาแต่งรถ Nissan GTR สามสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้เรามาเล่นเกม Car Parking อีกเช่นเคยครับแม่หลังจากหายหน้าหายตาจากการทำคลิปไปก็ค่อนข้างจะนานครับผมเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วเลยก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรทีที่มันน่าสนใจครับที่มันแบบว่าโอ้โหดูแล้วสนุกอะครับเพราะว่าพี่แบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกโง่จริงๆอะโง่จริงๆวันนี้เราจะมาแต่ง GTR หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้ากันครับทุกคนแล้วจะมาลองเอาไปวิ่งในโหมดออนไลน์ดูครับว่ามันจะเร็วแรงสักแค่ไหนครับผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบเวลาที่ผมทำเกม Car Parking ก็ช่วยกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเล่นเวอร์ชันโกงอะนะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าพี่เล่นเวอร์ชันโกงแล้วมันมันอาจจะไม่ถูกใจสำหรับบางคนนะครับนะแต่ก็นะทำให้ทุกคนดูครับมันจะบ่นอะไรนักหนาเออโอเคเราจะซื้อไปแต่งกันเลยนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับการแต่ง GTR สามสิบห้า ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนผมจะไม่ขอแต่งในเรื่องของการแต่งพวกลายรถนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นอะไรที่แต่งลายรถยากมากครับ คือเวลาที่เราจะแปะสติกเกอร์ข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมอีกข้างหนึ่งมันไม่แปะให้อัตโนมัติด้วยคือเราต้องค่อยๆแปะทีละข้างทีละข้างซึ่งมัน มันทำยากไงครับมันต้องเล็งมันต้องอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยไม่แต่งครับผมก็เลยเอาแบบ clean ๆแค่นี้เลยแล้วกันท่านผู้ชมนะ แล้วก็สำหรับเรื่องการจูนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสักรอบนึงอ่ะอีกสักรอบนึงอะไรล่ะผมยังไม่ให้ท่านผู้ชมดูนี่ว่าอ่ะอ่ะสำหรับเรื่องการจูนนี่เพราะผมสำหรับใครที่อยากรู้นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเลยเพิ่งจูนมาครับ <laughs> มาก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับผมโอเคมีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดออนไลน์กันเลยนะทุกคนโอเคออนไลน์โหมดเราจะเอาลองเอาไปวิ่ง โอเคมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งทางยาวกันดูครับว่าจะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับ Nissan GTR หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เอช พี ไปครับเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนก่อนไปขอฟังเสียงก่อน อ๋อเอาเรื่องจะจัด มีแบบยิงท่อแป๊กๆด้วยได้ไหม อ๋อโคตรเอาไหนลอง burn ยางเดี๋ยวเออลองลองระบบ burn ยางเนี่ย อ๋ออันนี้ burn ยางนี้ได้เลย โอเค เอ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เมื่อกี้เราไม่ได้ปรับเป็นขับสี่นี่หว่า โอเคไปทุกคนลองทางยาวกัน อุ้ยออกตัวเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป อ่ะลองทางยาวความเร็วสูงสุด Nissan GTR สามสิบห้า สามร้อยแปดสิบกว่าไปแล้วทุกคน ห้าร้อยถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย เอาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถ้าจะถึงเหลือๆน่าจะเหลือๆถ้าทางแบบ ยาวนะ โอ้โหตอนนี้ผ่านสนามแข่งมีกระตรงกระตุกนิดนึงครับทุกคน ห้าร้อยไปเอ้ยค้างค้างค้าง โอ้กระตุกนิดนึงขอไปท่านผู้ชมนะครับโอ้โหตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเรียบร้อยแล้ว น่ไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลยนี่คือวิ่งแบบเดิมๆธรรมดาธรรมดาเลยโอ้ยอือ มีเวียงมีเวียงโอ้โหรถแรงเกินไงรถมันจะบินเอา โอ้โห อาร์ สามสิบห้า เราขอดูรอบๆรถดิ อ่ามันดูรอบๆยังไงอะ โหมดไหนอ๋อโหมดนี้ดูได้ เฮ้ เฮ้ยอย่างเอา เท่ สวยมากเลยครับนะนี่ขนาดไม่ได้แต่งลายอะไรเลยนะ ไปแล้วเราจะไปลอง แข่งแร็กกับผู้เล่นออนไลน์ดู มา มาดูดิว่าจะสู้ได้หรือเปล่า กับ อาร์ สามสิบห้า ในวันนี้แต่งมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เอช พี วิ่งได้ห้าร้อยนะสำหรับการวิ่งแบบทางยาว โอ้เวียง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 โอ้โห โอ้โหรถมันแรงรถมันแรงทำใจ เฮ้ยอันนี้อะไร อาร์ สามสิบห้า เฮ้ย นะสักเสาไหมพี่ อาร์ สามสิบห้า มาสักเสาไหมพี่ มาแรงมาเท่าไหร่วะนะมองไม่เห็น แรงมาเท่าไหร่ทำไมผมดูไม่ได้ เดี๋ยวขอ burn ยางก่อนครับใจเย็นๆอ๋อเฮ้ยทำไมรถผมเอาเอาเอา เอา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 มั่วกันแล้วตอนนี้ เอาแล้วไปขี่รถเอาไปขี่หลังกันทำไมเอาเอา เอา โอ้อะไรกันครับเนี่ย ไปครับออกตัวไปแล้ว เป็นไง หายจังหวะนี้หาย กี่วิครับ มาดูกันว่ากี่วิ แปดจุดหนึ่งศูนย์ อ้าวเขาทำไมเขาเวลาไม่ได้เลยวะเนี่ย อ้าวแล้วไปแข่งกับคันอื่นเฉยคันเมื่อกี้ โอ้โห มามีใครจะแข่งอีกไหม เฮ้ยนั่นรุ่นอะไรโอ้โหแลมโบเฮ้ยแลมโบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปชมแลมโบหน่อยแหมยังหล่อเลยพี่โอ้โห แต่งอย่างสวย แม่มีล้อยืดหน่อยยืดซะแบบติด ฝาครอบแล้วเนี่ย อ๋อมีเบิ้ลเครื่องใส่เราด้วย เอาอะเนี่ยเบิ้ลคืออะเอาเอาปะล่ะ มาครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันในสนามอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอันนี้เขาทำอะไรกัน
พี่ขายกี่บาทอ่ะ
อ๋อ มี
แล้วน้องอยากมาเป็นเด็กข้างไข่ด้วยไหมน้อง
เปิดไมค์คุยกันเอ้ยเด็กข้างใคร
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดเออได้หมดเลยเขาคุยอะไรกันวะ
add เพื่อนมาเลยน้อง add เพื่อนมา
เออ มีดีลของกันครับสงสัยส่งยากันหรือเปล่า
เอาว่าไงนาย
โอเคไปเราไปหาแข่งกับคนอื่นดีกว่า แม่เจอวัยรุ่นเมกาเมื่อกี้โดนท้าแข่ง เฮ้ยแมคคาเรนสักรอบไหม ว่าไงแมคคาเรน เอาวะล่ะ แมคคาเรนตอบรับคำท้าไหม โอ้โหสนามมีคนเล่นเยอะมากคุณผู้ชมดูดิ แม่จอดรอกันตรึมเลยครับ เอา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 ไอ้นี่ เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น โอ้โหโคตรวุ่นวายครับตอนนี้ อ๋อคันนี้เขา burn ยางอยู่ ไม่ใครจะแข่งหรือเปล่าครับท้ามาเลย อืม อาร์ สามสี่ แข่งกัน ดูดูดูไปไปอือหือ โอ้โหคันสีน้ำเงินออกตัวดีมากนะแต่ รู้สึกว่าจะแพ้นะ เอ้ยเอาว่ะมีคนท้าแข่ง หนึ่งหกเก้าห้าเหมือนกันโอเคได้เลยผมจัดให้เป็นอ่ะผม burn ยางก่อน เมื่อกี้รุ่นอะไรท้าแข่ง อ๋อเกมบักเกมบัก โอเคได้ละได้ละ มาเลยพี่ ไฟแดงว่าไงไฟแดง เอาเอาเดี๋ยว แล้วกูจะแข่งยังไงวะเนี่ยเอา เอาเฮ้ยแล้วกูจะแข่งไงวะ อือหือไปแล้วครับทุกคนโอ้โห อา สามสี่ นี่มา สูสีสูสีอือหือรถมีเวียง มีเวียงช่วงท้ายอือหือแพ้ผมโอ้โหผมทำได้ เจ็ดจุดสี่เจ็ด วิเลยนะแต่แพ้ว่ะ อือหือ เจ็ดจุดสี่ วิยังแพ้เลยเฉย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมรถมันบ้าๆไปไปบ้าๆมาอยู่วะ มา อีกรอบนึง ไป ว่าไงรอบนี้ว่าไงรถแรงจนเวียง รถแรงจนเวียง ว่าไงรอบนี้ใครชนะโอ้ผมแพ้ เจ็ดจุดห้าสอง แพ้อีกแล้วทุกคน ลองไม่ burn ยางดิไปแบบไม่ burn ยางดิ มา ไม่ burn ยางดิ อือหือทำไมมันแรงจังว่า อาร์ สามสี่ มาเอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ไม่ burn burn ยง burn ยางอะ เออเสียงจะถอยไม่ได้ละไม่ burn ละไปเลย อืมแพ้อีกแล้ว ดูพี่แก burn ยางนานจัง โอเคมาทุกคน โอ้โหแล้วกูจะแข่งไงวะเนี่ยเอาเอาเอา โอ้ ตายแล้ว เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยว โอ้โห ชนกันอย่างนี้มันไม่ใช่ โอ้โหผมแพ้ อาร์ สามสี่ สองรอบเลยครับวิ่งได้เจ็ดวิกว่า เอาเอาเอาไหมพี่ว่าไง
โหลโหลรถผมแรงไหมครับ
มาแรงไม่แรงไม่รู้อ่ะมาแข่งกันก่อนมา โอ้โห มามันต้องลองสักเสาแล้วแหละ อาร์ สามห้า ปะทะ อาร์ สามห้า ครับ ดูหน่อย นี่ burn ยางมันไหม้เลย มา อาร์ สามห้า ครับผม มาเลยครับ โอ้โหออกตัวก็แบบกินขาดแล้วแต่ไม่รู้ว่าเวลาจะดีหรือเปล่านะ รถเราสายครับแรงจนสายโอ้โห เอาอีกไหมเนี่ยพี่ผมชนะครับโอ้โหไม่กล้า ไม่กล้าเอาปะล่ะเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะเอาอีกวะ ได้เลยพี่ได้เลยเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างโอเค ขอ burn ยางแบบเต็มที่เลย โอเคมา มาพอละพอละ โอเคมารอบแรกผมชนะนะ โอ้โหรถแหมออกตัวสายๆแบบนี้วะ ว่าไง ว่าไง ว่าไงจังหวะนี้ใครชนะ <laughs> ก็ธรรมดาครับ ไม่อยากจะเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโอ้โหเป็นไงเอาเอาอีกเหรอได้เลยผมจัดให้
แรงครับผมผมอยากแพ้
แม่ตอนแรกมาพูดกับผมว่าอะไรนะรถผมแรงไหมครับพี่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
บางทีอะ
รถผมแรงไหมครับ
โดน
เจอผมตกไปสองรอบแล้วมาอีกสักรอบอีกสักรอบ มาพอละ มาเลย ไม่ต้อง burn มันละยางยงยางอ่ะมาครับรอบที่สาม อาร์ สามห้า ปะทะ อาร์ สามห้า โอ้โหดูเหมือนพี่แกแบบจะเอาชนะผมให้ได้นะพวกแก burn ยางหนักเลยอ่ะ รถมีสายเลยไง <laughs> ผมก็ยังชนะอีก เอาอีกไหมครับพี่เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ รอบสี่จัดมาเลย อ๋อเอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะทุกคนเอาอ่ะเขาเอาอ่ะอาสามารถคันนี้บอกว่าไม่ยอมเอ้ยเอ้ย เอา แล้วกูจะแข่งยังไงล่ะทีนี้เอา
รถผมรถซื้อแกงเองครับผม
แล้วกูจะแข่งยังไง
รอแป๊บ
แล้วกูจะแข่งยังไงเฮ้ย
รถจะเบียดกันทำไมวะเนี่ย
เออ เดี๋ยวเข้าเส้นก่อน เอามาแข่งแม่งแบบนี้แหละ <laughs> ยังแข่งกันได้อีกเฉยเอาวะยังแข่งกันได้อีก โดนชนเลยเทเมื่อกี้ แต่ไงผมก็แพ้ ไม่แพ้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไอ้เวทเอ้ย ชนเละเทะขนาดเนี้ย
รถแรงใช้ได้รถแรงใช้ได้
อ๋อมีการชนแรง มีแรงใช้ได้
แข่งรถไหมครับ
เอ้ย
แข่งรถไหมครับแข่งรถครับ
ดีครับพี่ โอเคมาอีกอีกครับเอาอีก หน่อยครับมีการชมผมว่ารถแรงใช้ได้ด้วย ยังไงเจอ อาร์ สามสิบห้า ผมแบบ รถบ้านๆนะครับแบบโอ้โหตบ อาร์ สามสิบห้า แบบจัดเต็มอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โหอะไรครับ โคตรแบบโคตรแหลกเลย อ่ะรอบที่สี่ โอ้โหแล้วใครมา burn ยางอะไรวะเนี่ยโอ้โหแหลกแหลกแหลก โอ้โหแหลก โอ้โหผมแหลกทุกคน โอ้โห ไม่ผมผมแพ้ก็ไม่แปลกแล้วครับเฮ้ยชนะ <laughs> ยังไม่ชนะผมอีก เอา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  เอาอีกไหมพี่อีกไหม เฮ้ยเป็นคนท้าเขาแล้ววะ เอ้ย เฮ้ยอันนี้รุ่นอะไรนี่รุ่นอะไร สักเสาไหมพี่ เฮ้ย อี เค ไน ว่ะ รุ่นอะไรวะเนี่ย ใช่หรือเปล่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เอส พี เหมือนกัน มา รุ่นอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นแต่ก็จัดเลยครับ เดี๋ยวผมขอเบอร์ยาแป๊บหนึ่ง อาร์ สามสิบห้า คันนั้นหายไปไหนแล้วทุกคนแม่ตอนแรกท้าผมมาซะแบบ รถผมแรงเปล่าครับโอ้โหพูดมาได้ตอนผมตบไปสี่เกมไปนะ มารอบนี้เจอรุ่นอะไรไม่รู้
แพ้ผมอยากแพ้
อือหืออย่างแรงเลยครับทุกคน อย่างแรงเลยครับโอ้โห ผมน่าจะแพ้นะเนี่ย โอ้โหเจ็ดวิอ่ะผมไม่ถึงเจ็ดวิว่ะทุกคนผมได้ เจ็ดจุดหกแปดอืมถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะรถคันนี้ ก็โอเคนะครับทุกคนครับก็สำหรับ Nissan GTR สามสิบห้า ในวันนี้ก็ท่านผู้ชมสนุกไหมครับถ้าสนุกก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้มาแข่งอะไรมากมายนะผมแค่มาแบบเล่นแบบ ให้ผู้ชมดูแบบไม่หายคิดถึงนะครับทุกคนนะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบเกม Car Parking ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Nissan GTR สิบห้า เอ่อพูดลิ้นพันกันแล้วตอนเนี้ยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ